นะสมัยก่อนจะมีไอ้นี่นะไอ้รายการที่แบบว่าใส่ชุดชุดแบบชุดแต่งงานนะนะ
ฮะ
<laughs> แล้วแล้วก็ออกตอนนั้นทีวีขาวดำอะนะเออแบบ
คือมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
present ชุดแต่งงานอะ
ชุดอะไรวะ ชุดอะไรวะ
รวมดาวพี่
เอ้ย
รายการอะไรสักอย่างอะที่แบบว่าเออ
และช่องอะไรช่องสี่
รวมดาวสาวสยาม
รวมมันจะมีรวมดาวสาว
เออ
เออจะมีนางแบบอะ
สยาม
ไม่
ที่ใส่ชุดแต่งงานออกมาเขาแล้วเขาจะบอกว่าผมจาก
แล้วก็มีของนิรันดร์รัตน์
เกตสยาม
เออ
หน้าจากอะไรอะไรเงี้ย
เออ
เออชุดจากนิรันดร์รัตน์ธรรมรัตน์อะไรเงี้ยแล้วจะมีอาอาผู้ชายอะที่เป็นพิธีกรคอยพูดอะไรเงี้ย
เออเออเคยเคยเคยดูอยู่ขาวดำขาวดำใช่ขาวดำ
เคยดูว่าเออเออขาวดำสมัยนั้น
ซึ่งซึ่ง จริงๆไอเนี่ยเด็กยี่สิบกว่าก็ไม่รู้จักเลยนะประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยเขาคุยกันเรื่องสมาคมชมดาวเราไปงานของวัยรุ่น
ไม่รู้จัก อืม
ก็ฟังกันเฉยบอกเด็กๆรู้กันไหมเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้จักนะครับ
ไม่รู้แล้วเออ ไอเนี่ยของอาวิทยวัฒน์ชื่ออะไรนะ สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์
แควร์ก็ไม่รู้จัก
เด็กๆก็ไม่รู้จักว่ะแสดงว่ามันมาก่อน
สมัย สมัยหนูทัน รายการของป๋าพจน์บุญเจจินดาไหมพ่อของน้องดังอะ
อืมมันต้องพิมพ์ก่อน
รายการเสาอากาศทองคำหนูทันปะ
ชื่อรายการอะไร
ไม่ได้ดูอ่ะ
รายการเสาอากาศทองคำไง
ไม่ได้ดูอ่ะ
โอ้โห ไม่
ไม่ได้ดูอ่ะ
เจ๊เจ๊ทันน่ะสมัยก่อนที่ออก
ไม่ตอนนั้นนะเราไม่ดูเพราะ
ไปเลย
บ้านเรายังไม่มีทีวีด้วย
ใช่ น่าจะเป็นไปได้เจ๊ประกวดร้องเพลงเหรอ
อ๋อเจ๊มาเป็นนักร้องชุดแรกเลย
โอเคดีมาก
เช็ดเช็ดปากที่หน่อยนี้จะหน่อยมันมีเส้นอะไรของน้องเหมือน
ช่องไหนพี่
ใน
ปาก
หนังปากแห้ง
เอานางปากโอเค
แห้งเป็นขอบตูดเลยปากกู
เอ็นดูมันเป็นเส้นเส้นหลายเส้นเลยอ่ะ
ใช่มันแห้ง
เดี๋ยวมันจะ
เจ๊ดึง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 ใช่
โอเคกินน้ำหน่อยรู้ป่ะ
ดึงแล้ว ใช่เจ๊กินน้ำน้อยแต่เจ๊กิน
เออคนมาแล้วมาแล้ว
ไป
ไม่เจ๊เพราะมันมาแล้วเจ๊ต้องเข้าเลย
ก็ไม่ทันอ่ะ
ก็ใช่หันไปแล้วมันเจอพอดีไง
แล้วทำไมทำทำไมเอามังกรมาใส่หัวอีเจได้บ้างอ่ะ
นั่นน่ะสิมันมันต้องคอยดูอ่ะเขามาตอนไหนมัวแต่เมาส์กันไงเมื่อ
เออเหรอเหรอเหรอ
มันไม่ทันก็เอาหัวงูแทน
กี้เนี่ย เออ
ได้แต่จริงมัน
ไม่ทันนะหันไปพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใส่ไป
เออมัวแต่เมากัน
เด้งไหม
อื
ไปหมดเลยใช่ไหม
อืม
มตายละ เสียดายอ่ะ
เอาเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวมา
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ไปช่องไม่สู่ก็ได้
ใหม่นะ ไม่เออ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 
ไปให้ช่องไม่สู่ก็เลยสงสารเพราะว่าเขาให้หลายตัวแล้ว
อ๋อ
เออ
อืม
มีมังกือไหมล่ะมังกือให้พี่สุ
งูดินมีไหมล่ะ
เอา
เออมีตัวอะไรอีกอ่ะ
ไม่เอาเจ๊บอกไม่เอา
ไม่เอาด้วย
งูดีเหรอ
มีไม่เอาด้วย
ไม่เลือกด้วยป่ะ
ไม่เอาเราต้องเอาพญานาค
โอเค งูดินไม่เอานะทุกคน
อืม
เพื่อนเรียกขอบคุณนะคะ
ยังไงเหรออ้าวมีหมูมา
เอาไปเราทำไปก่อนข้างหลัง
เอ๊ะใครไปเอ๊ะตั้งแคมป์แถวสระบุรีเจอผัวพี่ก็ฝากทักทายด้วยนะ ดูให้พี่ด้วยนะมันแปลใคร
เออ
ช่วงนี้ผัวติดกะหรี่มากเลยอ่ะ
เหรอ
สั่งกะหรี่ปั๊บมากินที่บ้านบ่อย
อ๋
อ๋ออ๋อ
มาก
อ
อ๋ออ๋อ
ถามให้หนูดิ สั่งมากินโหแล้วนี่ไม่พอยังไปสระบุรีอีกยังไม่หนำใจ
กินถึงแหล่งเลยฮะกินถึงแหล่งเลย
เออไปกินถึงแหล่งเลยอ่ะ
<laughs>
ทุกคนขำใหญ่เลย
เจ๊เจ๊
เออ
อืม อืม
แก๊งนี้
แกงนี้หนูโคตรชอบตลก
<laughs> ตลก
อ่าก็น่า
อืม
เออ
รัก
เออก็นี่ไงเจ้าภาพให้เจ้าภาพเห็นเจ้า
น่ารักมาก
คุณลักเบอร์นะคะขอบคุณค่ะ
ภาพจะต้องชอบเจ้าของแบรนด์นะมาดิเอ
อ่า
อ
เออ
ขอบคุณหลายๆสามสาว
เฮ้ยมันมีอะไรบ้างมันแบรนด์ที่มันแบบว่าเป็นสินค้าที่แบบแปลกๆอะ
แปลกๆเลย
เออหานึกดิเจนึกดิมีไหมสินค้าอะไรแปลกๆบ้างวะ นึกออกไหมแบบคนทำอะไรออกมาขายแปลก
อืม
เออ
อืม
อย่าพิเรนมากเนี่ยเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาย
กระดานชนวนพี่
ฮะ
กระดานชนวนมี
มันหายไปสาบสูญเลยใช่ไหม
หมากพลูเหรอลูกหมากพลู
สมมติ
สาวสามเมือง
เรารับหมดแหละไม่ว่าจะอะไร
เออ
ใช่
ทำไมมันไปติดแต่ฝั่งหนูแล้วฝั่งอ๋อแสดงว่าเจ๊ต่ำไป
ใช่เจ๊ต้องอ่า
นะ มาแล้ว
มายังอะไรละมาโคกกระเบือเหรอนั่นน่ะ
มา เมื่อเมื่อกี้หัวใจสีส้มไงมันโดดมา
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้เจ๊หมอบต่ำไปนิดนึงไง
ใช่เป็นไปได้ แล้วทำไมไม่ไปเข้าตักวะหรือว่าหนูอยู่ไกลเกินไปเนี่ยเข้า
อืม
คืออะไร
น่ะ
หนูแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อมันมันอยู่ใกล้ไกลมันเกี่ยวด้วยเหรอ
ไกลเกี่ยวดิแต่อยู่ไกลก็ไม่เกี่ยวนะมันต้องเข้าแต่เราไม่รู้เราโฟกัสนะเอามาเจ๊ละโอเค
เนี่ยน่ะน่ะน่ะได้
เอาไปเจแล้วไปเจ
โอเค
ได้ได้
แล้วเออ
แต่ถ้าเป็นมังกรจะเลิศมากเนี่ย
ใช่เอา
อยากเล่น
เธอพี่ตู่อยากได้มังกรเนาะ
อยากเล่น อยากเล่นมังกรอ่ะอยากเล่นมังกรขอสักดอกเถอะอ่ะจ้องตาไปกระพริบเลยมังกรขอสักตัวเถอะจะรอ
อ่าอ่าอ่า อ่าจัดสิจัดสิ
จะจัดให้เต็มที่เลย
แซ่แซ่มันมีมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะพยายาม
จะพ่นให้เต็มที่เลยตั้งกล้องรอหนูตั้งกล้องรอโจ
เออตั้งกล้องรอนะ
ตั้งกล้องรอนะเดี๋ยวมังกรมา
แล้วเตรียมถ่ายแล้วเตรียมถ่ายรูปไว้เดี๋ยว เร็วทุกคนเร็วๆพี่ตู่อยากได้มังกร
ใคร
อ่า
เร็ว
มีมังกรเหลือๆส่งมาให้หน่อยลูก
มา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 
ๆใครมีมังกรเหลือๆเร็วๆเร็วๆอยากเห็นพี่สุกับมังกรเร็วๆ
ขอสักดอกเถอะขอสักดอกอยากเล่นอยากเล่น เออ
ยังยังไม่มา
ยังยัง เริ่ม
เร็ว เออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ได้แล้ว
สะสมก็แล้วค่ะเขาอยากได้ค่ะ
เออ เออ
แต่เดี๋ยวไปช่องแม่สุอีกนะ
เออ
เก็บไว้บ้าง
เออสมใจแล้ว
เอ๊ะทำไมช่องกูไม่มีวะหรือว่าเรามัวแต่คุยอะไรกัน
เออ ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องขายของ
มัวแต่คุยอะไรกันมังกรมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอ่ะนั่นคืออะไร
เจอแล้ว
อ่า
ที่เราต้องการ
อ๋อโอเค
เออเราต้องโอนมาฝั่งนี้ไงฝั่งของตักื
อ
เมื่อกี้ของเราก็ลืมเนาะ
ม อื
ใช่
ม
เออ เดี๋ยวเอาไว้ของเราด้วยเราจะได้ปักไว้เวลาเราไลฟ์ก็จะบอกว่าติดต่อที่นี่
อะไรอ่ะ อืม
อ่าติดต่อทักทายเขียนบ้าอ่ะเดี๋ยว
อะไร อะไร
ขึ้นบนขึ้นบน
บ้านเดี๋ยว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 
เขาเขาก็จะ
ทำไม
เอาใหม่มา
ขึ้นข้างบนไง
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคโอเค
ขึ้น มีกระซิบเนาะเบาๆก
เออบ้านั
น
เขียนเขาก็เลยงงอ่ะมัน
เออ
เขียนป้ามั้งเหรอ มันเขียน
พี่กอไก่อะไรกอไก่กอไก่ตรงนั้นไม่ถูกนะนะ
หนูหนูจับดิ
ทักอ๋อทักทักเออเออมันขย่มยุบยุบเดี๋ยวก็นะลูกนะแม่กำลังทำธุระกันอยู่อาจจะไม่ได้คุยนะคะเพราะแม่มองไม่เห็นเลยว่าทุกคนเขียนอะไรกัน
เออ
ตักสุฮ
มา
แป๊บนึงนะ
อ่
า
กำลังเขียนเอ่อน้องกำลัง
า
นะคะ
เขียนอะไรกันอยู่ไม่รู้
ใช่เด็กพวกนี้วุ่นวายเด็กพวก
ไลฟ์
เออ
นี้วุ่นวายแต่เขาทำงานนั่นแหละ
เอ๊ะ
อ่า
อ่าโอเค
โอเค
วาง
ได้แล้วได้เรื่องแล
หนู
อ๋ออย่างนี้
้ว
ไปเอานั่นมาให้แม่หน่อยไหมตู้เย็นนั่นน่ะมะกอกอ่ะที่
ได้เหรอขึ้นอย่างนี้ได้ใช่ไหมโอเค
เออได้ได้
เออตู้เย็น
โอเค
ขาวเลยได้เลย
มะกอก ไอ้มดมันซื้อมาให้
โอเค
ฮ่าฮ่า
โอ้ยเมื่อกี้พ่นไฟซะแสบคอเลย <laughs> เสียแสบคอเลย
เสียงเออเขาเขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยใช้เสียงสูงด้วยพี่สุ
เออปกติเสียงต่ำตลอดเออ
เออ
ตักสายตายาวมากเขาบอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่นั่งไกลเดี๋ยวเอาไอ้ต้าออกไปก่อน
มันง่วงมันง่วง ลูกมันนั่งขวางอยู่
บ้านเขียวมาแล้วจ้าสวัสดีครับ
เออไอ้ต้ามันนั่งขวางอยู่
เหมือนนอนโรงเหมือนนอนโรงพยาบาลอะไรล่ะ
อืม บ้านพักคนชรา
เออบ้านพักคนชราต่างหาก
อ๋อ มันมันมีพื้นสีขาวแล้วก็เสื้อสีฟ้าไง <laughs> เหมือนโรงพยาบาล
อ๋อ ตาขอโทษนะลูกลืมตาเลยตะโกนเสียงดังไปนิดนึงเสียงสูงไปหน่อย
สาวๆทำอะไรครับวันนี้
ก็มานั่งคุยกันจะไม่เห็นเหรอ
เออ
กินนี่ไหมชมพู่มะเหมี่ยวไหม กินเป็นปะ
มีไหมล่ะ
มีเดี๋ยวให้หนู
เอาสิ
ก็ไหนบอกถึงคอหอยแล้วมึงจะยัดอะไรเข้าไปอีก
เอ้ยมันคนละอย่าง
เออที่ตาพูดก็มีเหตุผลมันคนละอย่างไงเรากินข้าวไปแล้ว
เออ เดี๋ยวก็อ้วกใส่ไลฟ์ไม่เอานะมันจะไม่เลียวขนาดนั้น
เออฮ่าพูดกันเอง
เดี๋ยวก่อน ตดก็ตดแล้วอ้วกอย่างไรไป
เออทุกท่าน
จะเป็นอะไรไปใช่ไหม
นี่
แต่ก่อนพี่ตั๊กสวยมากอ้าวทำไมพูดอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวนี้ไม่สวยเหรอเขาบอกแต่ก่อนนะพี่ตั๊กสวยมาก
นี่ เออ แล้วตอนนี้ล่ะ
เออตั๊กมึงเคลียร์เองนะ
แต่ก่อนสวยมากเดี๋ยวนี้สวยกว่าแต่ก่อนเออ
อ่า แค่นั้นแหละสบายใจ
กูชมเองแค่นี้ชมเอง
ดี คิดบวกคิดบวก
อืม
คิดบวกแล้วอุ้ย
ชมตัวเองก็ได้
รวมตัวกันเลยโอเคค่ะไลฟ์จากบ้าน
อืม
อยู่โรง
พักคนชราใช่ไหม
อยู่โรงพยาบาลไหน
เออ เห็นทั้งสามคน
คุณไทเกอร์ขอบคุณนะคะคุณไทเกอร์ขอบคุณค่ะ
สามสาวยิ่งแก่ยิ่งสวยครับ ไลฟ์จากบ้านคนฉลาดมึงอย่าเขียนบ่อยอย่าก๊อปบ่อยนะก๊อปมาวางก๊อปมาวางฉันรู้นะ เออตักนุ้ยไปไหน
ไม่มีอยู่จริงขอบคุณค่ะ
เจอตักอย่าถามนุ้ยเพราะนุ้ยไม่อยู่บ้าน
อ่ามีหมวกสามคนเลย
อ้า
เฮ้ยได้ได้สามคนด้วยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ได้หมวก
เออได้ได้ได้
เออ
หมวกสามหมวกเลยอ่ะ
แต่ไอ้มังกรทำไมได้ตัวเดียววะ
อืมก็
เนาะน่าจะมังกรสามตัวทีเดียวเนาะ
เออทำไมมันไม่ได้อะ
เอออยากได้มังกรสามตัวทีเดียวเลยได้ไหม
มีไหมมีไหมมีไหม
เขาจะส่งยังไงวะ
อยากเอาหัวเราเอาหัวมาใกล้ๆไว้นะ
เออเออเออ
แม่เขาจะส่งยังไงอะ
ไม่ก็สามคนพร้อมกันนะมา
ส่งสามหัว เออไม่ใช่งูกิงกองเหรอโอเคเขาบอกไม่ใช่งูกิงกองนะจะมีสามหัว
มาอยากได้ อยากได้มังกรสามหัว
อืม
อ่ะ
ตัวใหญ่ๆอ่ะมีเกล็ดมีเขามีเท้ามีเหลี่ยมอ่ะ
เออ ไอ้ยาอาจัง
ไอ้อาจัง
อาจังเอาแค่เล็บอย่างเดียวได้ไหมเออ
อืมเอาแบบเออ เอาแบบไม่มีเกล็ดได้ไหม
ไม่มีเก็กได้ไหมอ่ะ
เอาหัวเรียกก็ได้
ตอนแรกเจ็กหัวนะ
อืม
โอ้ยแว่นแว่น
อะไรอ๋อใส่แว่นอุ้ยตักแว่นสวย
แว่นแว่น
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ตรงสื่อบัง
คุณต้นคุณต้นคุณต้นนะคุณต้น
เออสวยตักมีแว่นเ
อืม
คุณ
ออ
อืม
ต้นก็ให้แว่น
อืมคุณขอบคุณคุณต้น
อ่า สวัสดีครับสามป้า
ผู้ให้นะคะ
อืม
เรียกป้าต่อปากฉีกนะจ๊ะ
อืม
เพลินพรมแดนครับอ่ะเออแสดงรุ่นเดียวกับพวกเรา
อืม อืมใช่
ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จัก
อาจารย์เพลิน เชิญครับเชิญเชิญมารู้จักเนี่ย
อืม
วิชาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์ศักดิ์ชื่อเสียงโด่งดัง
โอ้โหร้องได้ด้วย ชื่อเสียงโด่งดัง
อืม
ได้แค่นี้
สวัสดีครับพี่ๆทั้งสามขอบคุณค่ะลูกสวัสดีครับชอบชอบ งานงิ้วแล้วเจอกันโอเคเจอกันที่ลาดยาวจ้ะ
อูงานงิ้วโอ้โหงานงิ้ว
งานงิ้วพี่สุ
งานงิ้วลาดยาว
งานงิ้วเมื่อก่อนต้าต้องมาขายของนะเว้ยไฮ
งานงิ้วลาดยาว งานงิ้วลาดยาวที่แปดใช่ไหมของเราอะเออเราไปเราไปงานงิ้วลาดยาว
อืมงานงิ้วต้าต้องไปขาย
ลาดยาวนะ
อ่า
ของขายไปขายขนมถังแตก
เอาใช่ไหม ตาให้ฉันต้องคิดถึงเธอแน่เลยวันนั้นอะ
อืม
ป้าป้าสวัสดีเรียกป้าอีกแล้ว
รัก
จ้า
รักทั้ง
เรียก
ตบปากเลย
สาม
ยายเลย
เนี่ย
คน
เรียกยายเลยเรียกยาย
อืม ตบปากเท่าอายุพวกพี่เลยได้ปะ
โอ้โห ก็บอกว่างั้น
เอ้ยหมวกหมวกเจ๊หมวกเจ๊หมวกหมวกหมวก
แบบ อ้า ขอบคุณ
แรปเปอร์แรปเปอร์ใช่
เออ
โย
เออ
โกโก
ต้าไม่เอาไม่เลียลูกเดี๋ยวจะตีเลยเลียจังเลย อืม
ขอบคุณนะคะโอ
ขอบคุณทุกคน้นะอาจจะอ่านไม่ทันบ้างก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าบางทีมาแล้วผีเสื้อ
น้องอะไรอ่ะพี่
ผีเสื้อ
ผีเสื้อน่ารัก
น่ารักจังเลย
ผีเสื้อต้องให้เจนนี่เรียกแล้วล่ะผีเสื้อ
ตาไม่เอา
คุณยา
เลียเดี๋ยวจะตีเลยยังไม่เอา
น้องเจอ ผีเสื้อ
พูดผีไม่ชัด
น้องเจอ น้องเจอผีเสื้อ ไหนลูกเนี่ย
หลาน
ไม่เอาลูกไม่เอา
ผีเสื้ออยู่นี่ เด็กอะนะมันพูดไม่ชัด
อ่ะมีอะไรนะอะไรอ่ะ
อะไรกัน
อ๋อหมูเด้งได้หมูเด้งแล้วก็น้องแม
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งส่งหัวใจ
ว
ตา
ฉัน
น่ารัก
ขอบคุณนะคะ
โอ้มีแว่นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวยทั้งสามเลยค่ะ
เฮ้ยไปเยี่ยวดิลูก หรือปวดขี้วะ
คนเมื่อวานอะไรอะไปแล้วอ่านไม่ทันมันไหลไปแล้ว
ขี้เหรอไอ้ไปขี้เหรอ
ขี้ไหมลูก
นั่นน่ะสิ
เออไอ
ตาเหรอเอา
ไอแม่แม่มันตดลูกมันขี้โอเค
เอาลูกไปด้วยป่ะ
<laughs> มันถึงกันนะเนาะ
โอ้ย
สเปิร์มอะเนาะ
ชีวิตกูเนี่ยอย่างก็มีแม่ลูกเป็นแม่ลูกอ่อนจริง
<laughs> สามสาวงานนี้ขอเลขเอ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ยดิงดิง
เออหนูว่าแม่งขี้เว้ย
อุ้ยมาหมาน้องหมาน้อง
ขอบคุณค่ะ
เออ
หมามา
เออ
เออ น่าเจออะไรน่าอะไรว่าหน้าจอไม่พอแล้วเขาว่างั้นนะเจ๊
หน้าจอไม่พอแล้ว
เออแสดงว่าหน้าเราใหญ่
เอ๊ะ
พูดงี้ชมพวกเราใช่ไหม
<laughs> ก็ชมก็